แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าไตรจีวร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ยาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลังยันจะโขทกินาทินาสังฆมิสุปฏิปิตาทีกรันตังหิตายะสัทธานันโสภะคะวะติโสยติธัมโม จายังทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราราปลัตปิคุนามานุปตินังปุญญัง ปัสสุตังนาปกันติอายุโทภลโตติโรวันโตปฏิภาณโตสุขัสตตาเมธาวีสุขังโสติขันจติจัตวะพลังวันนังสุขันจปฏิภาณโตจีคายุยะสวาโหติยัตถายโทปปัจจะสีติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
ใครที่มาแล้วอยากได้สิริมงคลกับตัวเองก็สามารถที่จะมาให้หลวงพ่อเจ้าวาดพรมน้ำมนต์ได้นะ ถวายสังฆทานโยมมาหยิบมาได้เลยนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะ อันนี้เป็นคณะรถทัวร์มาคุณโยม
สังฆทานได้เลยค่ะ มาทำสังฆทานได้เลยค่ะนี่ค่ะซองใส่รวมกันแล้วก็เลือกเลย
อันนี้โยมทำสังฆทาน
จีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูอดีตนะคุณโยมจะมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับวัดอื่นเลยก็คือเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ซ้ายมือพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ขวามือถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาคิดว่าอิสลามมาสร้างหรือเปล่าเกี่ยวอะไรกับอิสลามหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอิสลามเลยมันเป็นของเราชาวพุทธนี่แหละมันเป็นเครื่องหมายของกาลเวลาก็คือข้างขึ้นข้างแรมแล้วมันก็เป็นปริศนาธรรมด้วยก็คือการเกิดแก่เจ็บตายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พระเจ้าทรงทำเขามาหลบข้าศึกเขาเรียกว่าโบสถ์ลับแลหรือเมืองบางบทถ้าคุณโยมเคยวัดบางกุ้งที่สมุทรสงครามวัดนั้นเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดคือมีประตูเดียวข้าศึกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ปืนใหญ่ไม่สามารถที่จะยิงได้แต่วัดเนี้ยข้าศึกไม่สามารถที่จะมองเห็นเหมือนว่าสมัยก่อนเวลาเขารบกันเนี่ยเขาก็มาแอบกันอยู่ในโบสถ์เพื่อมาทำพิธีเกี่ยวกับกาลเวลาแต่ศาสตร์นี้น่าจะมีสมัยก่อนเพราะว่าตามประตูวัดต่างๆที่คุณโยมไปเที่ยวมาโยมสังเกตได้เลยตามประตูวัดส่วนใหญ่จะต้องเป็นรูปเทวดารูปนางฟ้ารูปพระอินทร์รูปพระพรหมหรือรูปอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่วัดนี้เป็นเครื่องหมายของกาลเวลาโยมอธิษฐานน่ะที่คำอธิษฐานตั้งนะโมสามจบที่อธิษฐานนั่นแหละครับอธิษฐานเสร็จพออธิษฐานเสร็จข้อที่สี่โยมก็เดินลอดเข้าไปเลี้ยวซ้ายห้ามหันหลังกลับมามองข้อที่ห้าโยมก็ขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์ไปวนด้านหน้าขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์พอโยมไหว้พระบนโบสถ์เสร็จไหว้หลวงพ่อการเวลาเสร็จโยมจะออกจากโบสถ์โยมก็ไปที่ประตูอนาคตคือฝั่งนู้นก่อนจะออกไปโยมไปหยุดยืนอธิษฐานเรื่องการงานการเงินขอดวงเปิดบารมีเปิดคือขอสิ่งดีๆแล้วเดินลอดออกไปสรุปคืออธิษฐานสองครั้งประตูนี้คือทิ้งสิ่งไม่ดีแล้วก็ไปอธิษฐานขออันนี้แต่ถ้าเกิดเราอ่านไม่ออกเราอธิษฐานว่าขอให้สิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัมภเวสีอย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในโบสถ์อย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในอนาคตก็ได้แค่นี้ครับโยม เนี่ยหยุดยืนอธิษฐานขอสิ่งดีๆก่อนออกโยมประตูนี้ ครับอธิษฐานเรื่องการงานให้ลูกหลานมีงานมีการดีๆทำอันนี้แล้วแต่คุณโยมจะอธิษฐานขอ สิ่งไม่ดีทิ้งไว้ ดีๆเข้ามา ดีๆเข้ามาสองตัวสามตัว
ไป ไปน้องไปเลยไปเลย
นี่เลี้ยวซ้ายไปเลยโยม เลี้ยวซ้ายไปเลยแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์ เลี้ยวซ้ายไปเลยแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์โยม
ก็เขาไปหมดแล้วไงเอามาสิเดี๋ยวคุณจะสอนจะสวด
โยมขึ้นมาไหว้พระ
เนี่ยทำ